สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวก็จะพามาดูสมาร์ทโฟนหรูหรารุ่นใหม่ล่าสุดของปีนะคะ นั่นก็คือเจ้า Z Fold3 5G ตัวนี้นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้เขาก็มาพร้อมกับหน้าจอพับได้ขนาด 7.6 นิ้ว และด้วยความที่หน้าจอเขาใหญ่ขนาดนี้นะคะ เขาก็สามารถเล่นได้ลื่นไหลด้วย CPU Snapdragon 888 นะคะ ก็เป็น CPU ที่เร็วแรงที่สุดในวงการสมาร์ทโฟนตอนนี้เลยแหละค่ะ ส่วนแรมนะคะเขาก็มาที่ 12 ค่ะ ส่วนความจำนะคะเขาก็มีให้เลือกระหว่าง 256 หรือ 512 GB ค่ะ มีระบบกันน้ำกันฝุ่นนะคะ IPX8 ค่ะ กันน้ำลึก 1.5 เมตร นาน 30 นาทีค่ะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้ถือว่าไม่หนักเลยค่ะ อยู่ที่ 271 กรัมเองค่ะ แบตเตอรี่นะคะเขาก็ให้มาแบบจุใจเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ 4,400 แอมป์ค่ะ ส่วนการชาร์จนะคะก็ต้องเป็นการชาร์จที่ใช้ด้วยสาย Type C นะคะ รองรับ fast charge 25 วัตต์ค่ะ สายชาร์จนะคะเขาก็จะแถมมาให้ในกล่องเลยนะคะ ส่วนอะแดปเตอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 15 วัตต์ 25 วัตต์นะคะ ถึงแม้ว่าหน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอแบบพับได้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานเลยค่ะ เพราะว่ารอบตัวเครื่องเนี่ยเขาผลิตด้วยวัสดุที่แข็งแรงและทนทานอย่างอาร์เมอร์อลูมิเนียมค่ะ และความสามารถของเจ้าตัวนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเขาสามารถที่จะใช้ S Pen ได้แล้วค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ทาง Samsung Emquartier ของเรามีโปรโมชั่นแถมเคสพร้อมปากกาไปให้เลยฟรีๆนะคะ มูลค่า 2,790 บาทค่ะ และก็ยังมีฟรีประกัน Samsung Care Plus อีก 1 ปีนะคะ สามารถแอดไลน์นี้ไว้ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ